มา วัดว่าพาสุขใจ งดงามอารามกว้างใหญ่ เขตในตำบลแม่แฝกนั้นนา watnongmajub แดนธรรมแห่งในล้านนา สร้างมาได้ร้อยปีกว่า ศรัทธาธรรมุนสุนทาน วัด เป็นที่พึ่งพาทางใจ ญาติโยมสันทรายเชียงใหม่ ร่วมใจร่วมบุญสืบสาน พระอธิการเมธวัฒน์จิตตะทันโตให้พรทั่วกัน สาธุชนร่วมบุญสุนทาน ผูกพันวัดว่า อาราม กราบ พระประธานสุขใจ ขอพรพ่อปู่ฤาษีน้อมไหว้ หนึ่งในมงคลเขตคามพระพิฆเนศบูชา ศรัทธาไหว้สาล้นหลาม พญานาคเรื่องรองงดงาม มงคลเรื่องน้ำกองไกล โอละนา เชิญชวนร่วมงานประเพณี สงน้ำพระธาตุทุกปี น้องพี่ขอพรโชคชัย watnongmajub ศูนย์รวมจิตใจชาวไทยพระอธิการบอกบุญก้อนใหญ่ สุขใจขอ เจริญพร กราบ พระประธานสุขใจ ขอพรพ่อปู่ฤาษีน้อมไหว้ หนึ่งในมงคลเขตคามพระพิฆเนศบูชา ศรัทธาไหว้สาล้นหลาม พญานาคเรื่องรองงดงาม มงคลเรื่องน้ำกองไกล โอละนา เชิ ญชวนร่วมงานประเพณีสงน้ำพระธาตุทุกปี น้องพี่ขอพรโชคชัย วัดหนองมาจับ ศูนย์รวมจิตใจชาวไทยพระอธิการบอกบุญก้อนใหญ่ สุขใจขอ เจริญพร ขอย้อนกล่าวเล่าขาน ตำนานเนอ วัด อันเด่นชัดวัดว่า แห่งอาราม วัดน้องมาจับแห่งนี้ มีตำนาน จึงถ่ายทอดสืบสาน เนิ่นนานเออ มา ตำบลแม่แฝกสันทรายในเชียงใหม่ มีศูนย์รวมทางใจ งดงามตา วัดน้องมาจับถิ่นฐาน ในล้านนา กำเนิดมานานไกล ในโบราณเดิมที่เป็นป่ารก แห่งสิงสา สัตว์น้อยใหญ่นานา มาอาศัยเท้าดำรงรักษาพง ป่า ใหญ่ พร้อมชาวบ้านอาศัย ทำไรนา ในครานั้นวัดวา เส้นทางไกล ต้องเดินไปวัดร่มหลวง แห่งวัดวาเส้นทางกันดารผ่านดง และพงป่า จึงรวมจิตศรัทธา สร้างวัดใหม่ สองสี่สามเจ็ดพฤษภา สร้างอาคาร วันที่สิบเจ็ดก่อนการ รวมแรงใจ เรียกกันว่าวิหาร พามควายเป็นที่ยึดเหนี่ยวใจ ได้บูชา ผ่านเจ้าอาวาสมากมายหลายพระเนนจนมาเป็นอาราม อันงามตา มวลญาติพี่น้องรวมพ้อง ศรัทธา ร่วมสืบสานสร้างมา ศรัทธาทานอันมงคลมากมีอา อันมงคลมากมี ที่ยึดใจ มีตำนานมากมายในถิ่นฐานมีพญานาคงดงามมีตำนานมีโบราณสถาน ให้เลื่อมใส มีปู่ฤาษีพุทธชง ของตำนานให้ชาวบ้านลูกหลาน ขอโชคชัย พระพิฆเนศพ่อแก่ คนเลื่อมใส มงคลในวัดวา แห่งอาราม watnongmajubแม่แฝก แห่งสันทรายมีญาติโยมมากมายทั่วเขตคำศูนย์รวมจิตรวมใจ ในสยามร่วมทำบุญร่วมน้ำด้วยศรัทธา มิถุนายนสองห้าหนึ่งสี่วันที่ยี่สิบสามรับพระราชทานวิสุงคาม สีมา watnongmajubเก้าลำนำพา ศาสนาก้าวไกล ไปนานนานร่วมส่งน้ำพระธาตุประจำปี ประเพณีมีมา พาสืบสาน พระเนนคอยให้พร ทุกท่าน วัดน้องมาจับในตำนาน จารึกเอ่ย ไม่ก็เออเนี่ย
จะขอเล่าขานตำนานการเก่า องค์พระองค์เจ้า ที่เราศรัทธาพระอธิการเมธวัฒน์จิตตทันโตนั่นนา มีตำราที่มา แห่งองค์ เดิมชื่อนายดำรง เมืองแก้วเปลี่ยนชื่อมาแล้วเป็นเมธวัฒน์เมืองแก้วเกิดวันที่สิบห้าเดือนพฤษภาคาแล้วพศแน่แนวสองห้าศูนย์ห้านาน ไกล ขึ้นสิบสองคำปีขานกำเนิดเกิดการองค์บุญนั่นใส บิดาคือนายตามารดาแม่ยวงผู้ห่วงใย จึงจารึกไว้เป็นบทคำตำรา บัวโตแทนคุณ บิดามารดาปีสองห้าสามศูนย์ได้บรรพชาวันที่เจ็ดมีนาอุปสมบทต่อมาปีพศนั้นนาสองห้าสามหนึ่งก่อน ไกลณวัดมงคลสถานตำบลแม่อายอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ พระครูคำมูลจิรปุญโญก่อนนายเป็นพระอุปชายในการก่อน มา ท่านได้ภาคเพียรไฟเรียนรู้จิตใจต่อสู้เสาะหาวิชา จบนักธรรมเอกด้วยใจไขว่คว้า จบปริญญาศาสนศาสตร์บัณฑิต คณะสังคมศาสตร์เอกรัฐศาสตร์การปกครองสังคมวิทยามนุษยวิทยาดังคิด ภาคสมทบรุ่นที่หนึ่งบัณฑิตความรู้รอบทิศสิทธามากมี จากมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตล้านนาการศึกษาที่มีปัจจุบันองค์ท่านดำรงตำแหน่งอยู่ที่ watnongmajub แห่งนี้เป็นเจ้าอาวาส ด้านการเผยแผ่ที่ทำมาคณะวิปัสสนาเคลื่อนที่แห่งประเทศไทยเผยแผ่พุทธศาสนาแห่งชาติพันธุ์ชนเผ่าใน ละว่ากะเรียงแม่สะเรียงแม่ลาน้อย จังหวัดแม่ฮ่องสอนลองไปหลายอำเภอตำบล ญาติโยมทุกคน ต่างมาเฝ้าคอยเผยแผ่ศาสนาทั้งพื้นราบบนดอยทั้งเชียงใหม่ใหญ่น้อยตำบลอำเภอ อันเกียรติประวัติ ด้านการพัฒนาที่เคยทำมาสร้างกำแพงวัดดอยแก้วอำเภอแม่อายทั้งสี่ด้านสี่แถวตั้งใจแน่แนวจนสำเร็จ พลัน สร้างศาลา ปฏิบัติธรรมสร้างแท้งน้ำประจำใช้ทั่วกันประปาภูเขาสำนักสงฆ์แห่งนั้นบ้านดงเก่าตำบลห้วยห้อมแม่ลา สร้างกุฏิกรรมฐาน สร้างโรงทานสร้างห้องน้ำบริการพระธาตุเจดีย์ประปา นับเป็นปัจจัยอันมีมูลค่าเกือบสิบล้านนันนาศรัทธาพึงใจ อีกทั้งยังร่วมสร้างธนาคารข้าวร่วมสงองค์เจ้าพระครูสนธิประชาธร วัดดอยเกิงแม่เสรียงแม่ห้องสอนหลายหมู่บ้านหลายตอนใช้ทุนมากมายไม่เบา สนับสนุนช่วยเหลือผู้ป่วยนำทุนมาช่วยการศึกษาเด็กชาวเขาอีกทั้งคณะสงฆ์ทุกถิ่นลำเนา บารมีองค์เจ้าพระเมธวัฒน์ฟูเฟือง พอทำบุญลอยนิมนต์ท่านมาสร้างสรรค์พัฒนาร่วมกับโยมญาติด้วยความปราดเปรื่องความรู้สามารถพี่น้องทั่วราชบูชาเลื่อมใส มีในตำนานพระอธิการเมธวัฒน์ตั้งใจเร่งรัก พัฒนาก้าวไกล ญาติโยมสิทธาต่างพร้อมเพียงใจ บุญทานยิ่งใหญ่ ในแดนล้าน นา ผู้มองการไกล องค์ในวัดนี้วิสัยทัศน์นำชี้ตั้งใจนำพา ญาติโยมมวลมิตรลูกศิษย์ลูกหาต่างพร้อมใจวันทาอายุยังยืน นาน
ตำนานการนี้ที่ผ่านมา องค์พญา นาคนั้นอันมีในถิ่นที่ อำเภอสันทราย แห่งใน watnongmajub เดิมที่ที่ดอยสามเท่าเป็นโบราณสถานศักดิ์สิทธิ์ ทั่วทิศ ชาวบ้านบูชา มีปาฏิหาริย์ ใน ที่ เกิดมีแสงไฟขึ้นมา พร้อมเสียงของกลองและเสียงสวดมนต์แววมา ปวงประชาได้ยินมากมี มีคนเจอของมีค่าในพนาพงป่าแห่งนี้ อีกทีเลือนหายไปพลัน พระอธิการเมธวัฒน์จิตตทันโต มาขอ ด้วยบุญญา สร้างพุทธสถาน โดยกูสามเท่าขึ้นมา ชื่อว่าพุทธสถานธรรมรักสันติวันสาขาวัดน้องมาจำตำบลแม่แฝกสันทรายเชียงใหม่ ให้คนเลื่อมใส บูชา ครั้งการ ก่อน พ่ออาจารย์เลิศ จอมแสงแผ่วทางพงทาง ได้ยินเสียง ดังมาพราง งูเขียวใหญ่ ตาโตเลื้อยพลางในปีสองห้าห้าสองพระเมธวัฒน์พร้อมเด็กเดินทาง เด็กสองคน ให้นั่งสมาธิ เด็กชายสิทธิชัย ศรีสวัสดิ์ เห็นเด่นชัดพญานาคเจ็ดหัวมี โผล่แผ่พัง พายบารมี เด็กชายณัฐพงษ์เห็นเพียงหัวเดียวบุญญาแห่งพระอธิการเมธวัฒน์จึงได้บวงสรวง อัญเชิญขึ้นวัดมา สร้างองค์พญานาค จุติแห่งวัด น้องมาจับ แต่นั้น มา มีปาฏิหาริย์มากมายหลายครา ที่มาปรากฏให้เห็น ศรัทธาญาติมิตรร่วมสร้างจนงดงามตามดังตั้งไว้ สืบไป คู่วัดวา